สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องที่นำเสนอข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร เทคโนโลยีและยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ของเราครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศแอลเบเนียในปี 2025 ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับหลายประเทศในยุโรปตะวันออก เนื่องจากแอลเบเนียไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในด้านการผลิตอาวุธหนักระดับนี้มาก่อน แต่ในปีนี้พวกเขาได้เปิดตัวรถถังต้นแบบรุ่นใหม่ที่ใช้ชื่อว่า ATX 25 ATX 25 เป็นรถถังที่ออกแบบโดยวิศวกรทหารแอลเบเนียร่วมกับบริษัทเอกชนที่มีเทคโนโลยีจากยุโรปตะวันตก โดยมุ่งเน้นการพัฒนาในเรื่องความคล่องตัว ความสามารถในการรบในภูมิประเทศที่หลากหลาย และการใช้เทคโนโลยีทันสมัยระบบเกราะของ ATX 25 ใช้เทคโนโลยีคอมโพสิตผสมเซรามิก ซึ่งสามารถทนต่อการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะระดับสูงได้ ในส่วนของอาวุธหลักรถถังคันนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรพร้อมระบบโหลดอัตโนมัติและมีปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตรสำหรับป้องกันตัวจากเป้าหมายเบา ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัล มีเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายทั้งในกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบโดรนลาดตระเวน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบในสนามจริง ขุมพลังของ ATX 25 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,500 แรงม้าทำให้รถถังมีความเร็วสูงสุดถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและสามารถวิ่งได้บนพื้นผิวขรุขระในอัตราที่น่าประทับใจ พร้อมระบบช่วงล่างแบบ active ที่ปรับตามสภาพพื้นดินโดยอัตโนมัติ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือระบบการป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีในรถถังของแอลเบเนียมาก่อน การติดตั้งระบบนี้ถือว่าเป็นก้าวกระโดดของวงการทหารในภูมิภาคนี้ ในเรื่องของราคานั้น ATX 25 คาดว่าจะมีต้นทุนการผลิตต่อคันอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านดอลลาร์อเมริกา ซึ่งถือว่าไม่สูงเกินไปหากเทียบกับรถถังรุ่นใหม่จากประเทศอื่น ๆ ที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกัน และยังมีความยืดหยุ่นในการปรับแต่งสำหรับภารกิจต่างๆ อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจติดตามการพัฒนาเพิ่มเติมของ ATX 25 และข่าวสารเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมติดตามช่อง Auto Update และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ